พูดแบบนั้นถูกใจลูกค้าแน่
อ้าวพูดโฆษณาขายสับปะรดหน่อย
สับปะรดมาจากสวนเราเองแต่ว่าไม่มีสารเคมีก็อร่อยหวานอร่อยสิจ้า
อันนี้หรือเปล่าจ๊ะ
นี่ค่ะ
ส่งมาสดๆเลยนะ
ขายยังไงคะ
ถ้าไม่อร่อยไม่กล้ามาขายนะคะ
จ๊ะ
ขายยังไงคะแม่ค้า
โอ้โห
อร่อยมาก
ขายยังไงคะแม่ค้า
ทำไมอร่อยไม่กล้ามาขาย ขายยังไงจ๊ะ
ขายกี่บาท ไม่แพงหรอกจ้ะ
อ๋อขายไม่แพงด้วยนะจ๊ะ โอเคจ้า
มาแต่ไร่
มาจากไร่เหรอจ๊ะ
นี้ มาแต่ไร่เรา ไม่มีสารเคมีนะคะ
จ้าเดี๋ยวเก็บทีละแป๊บนึงนะจ๊ะ
หวาน อร่อย กลมๆเด็ดๆมาไล่นี่ดูนั่นไหมคะ ทำแม่ค้าปั่นจักรยานนะ
โอ้โหถ้ามาใช่ไหมครับจักรยานแล้วเก็บสับปะรดเนี่ย
เก็บสับปะรด ตัดหลุม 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 ตัดหลุม
อ้าวสรุปมาเก็บสับปะรดหรือมาตกหลุมเนี่ย
ไม่ใช่มันเก็บสับปะรด อร่อยดีไม่มีสารเคมีไม่มีน้ำตาล อร่อยหวาน กรอบ
อ้าวแล้วไงเชิญท่านผู้ชมมาชมหรือมาซื้อสับปะรด
เจอซับซ้อมมาซ้อมก็มาดูสับปะรดที่ไหนกัน
โอเค
ถ้ามาดูแล้วเราเมานะ ว่ามันน่ากินมากมีกี่ต้น
อ่า
แก้มแดงแล้วนะ แก้มน้องนางแดงกว่าใครแล้วนะ โอ้ยมองไปทางไหนบินไปนู่นแล้ว
วันนี้ ฝนตกไปแล้ว เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่วันหน้า ได้ใน วันอาทิตย์ถัดไป นะคะ
โอเคบ๊ายบาย
วันนี้ เจอกันใหม่ที่ลูเจนนะคะบ๊ายบาย
อ่ะเริ่มถ่ายแล้วมาหันหน้ามาสวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาขายสับปะรดออร์แกนิกนะคะไม่มีสารเคมีเลยหวานเปรี้ยวอร่อย ถ้าบีบมะนาวจะเปรี้ยวมากอร่อยด้วยนะ
สับปะรดมันบีบมะนาวลูกไม่บีบหรอกมะนาวสับปะรดเปรี้ยวอยู่แล้ว
เป็นรสถ้าเปรี้ยว
เปรี้ยวหวานๆค่ะ
เปรี้ยวหวานหวาน อร่อยกลมกล่อม นี่ถ้าดูลูกอยาก
เนื้อค่ะ
นี่เนื้อ
โชว์เนื้อหน่อยเนื้อหน่อย โอ้โห เป็นไงเนื้องี้น่าทานไหมคะ
น่าทาน
โอ้โหเก่งมาก
ถ้ามา
อะไรนะเก็บได้หลายลูกทำไงนะ
ทำจะอร่อย เก็บได้หลายลูกก็เอาไว้กินทุกวันถ้าไปฟิกไว้ก็ ไม่เสียอร่อย
สับปะรดสับปะรดของใครเนี่ยสับปะรดของใคร
นี่ โอ้แม่นี่
บอกท่านผู้ชมก่อน
นี่ดูคนเก็บ นี่คนเก็บ
ดูคนเก็บ ดูคนเก็บดูคนเก็บสักครู่นะฮะ โอ้โหคนเก็บอยู่นู่น
เฮ้ยโจรน่ะ ตา
คนเก็บคนเก็บ
นู่นดูนู่นจ้า ทุกคนถ้าทุกคนมีกระต้าสามารถซื้อกระต้าแบบนี้มาเก็บได้
โอตะกร้าอย่างนี้มาเก็บเลยเหรอ
เก็บได้
โอ้โหสามารถเก็บได้ที่สวนเลยเหรอคะ
ถ้าทุกคนทำเองมีความสามารถก็เก็บได้นะ
อ่ะสรุปแล้ววันนี้จะขายสับปะรดหรือเปล่าเนี่ยคะแม่ค้าเนี่ย
ขาย
โอเคมาขายสับปะรดนะคะโอเคโชว์เนื้อเรียบร้อยทำอะไรอีกคะ
ถ้ากินเราไม่เสร็จก็เปิดดูข่าวด้วยเปิดดูสารคดีได้ ถ้า มีเด็กก็เปิดสารคดีไป ถ้ามีคนเด็กคนโตก็เปิดดูข่าวด้วย อย่าดูข่าวน่ากลัวนะ
เสร็จแล้วบ๊ายบายผู้ชมเตรียมรับออเดอร์นะคะ
บ๊ายบาย
ใครจะสั่งก็โทรเข้ามานะคะรับออเดอร์เลยค่ะ
ใครสั่ง โทรเข้ามาเบอร์โทร099 062 66 แบบ
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
มาเลย ขอบคุณค่ะบ๊ายบายดูเจอกันใหม่วันหน้าชิลแกมบ๊ายบาย